หมากัดครับผมเชิญรับชมรับฟังครับ
ชอบมากเลย
จะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญไปเลยสายใจ พี่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาเห่าให้รีบออกมาไวๆน้องสาวจะดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
โอ้โห ขาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แห้งหรือว่าแดงก็รีทิ้งเลยเอาไม้ทิ่ม
ตามามันไป มามันไปแม่มาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ไป
ขาของพวกผู้ชายพวกผู้ชายพี่ก็สวยไอ้เพื่อนก็สวยต่างถูกหมากัด
ป่วยละจนเดินไม่ไหว จนเดินไม่ไหว สงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม
ขาบอกว่าแทบเป็นไข้ โอมาเถอะนะอะไรแม่มา โอมาเถอะนะอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่ คนในทันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไว้ไว้
บ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีและอยากจะมาดู ฮานาว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนพี่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือถึงบ้านน้องสาวยังนึกน้ำคาละพี่เอกชัย
ตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดพี่เลยไม่ดอดไป เยี่ยมเธออีกต่อไป
โอมาเถอะนะอะไรแม่มา โอมาเถอะนะอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นวลใหญ่ คนในทางสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว อะไรแม่มา โอมา
เธอนะอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่ คนในทะลึ่งสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ขอบคุณครับ บอกไปแล้วไงต้นเพลงอ่ะ
ฮะ
พี่บอกไปแล้ว ขอบคุณครับใครครับ
น้องฟอร์มน้องฟอร์มหมากัดเหรอ
ว่า ฮะขอบคุณครับ
หมากัดน้องฟอร์ม
ขอบคุณแฟนคลับน้องไรอันด้วยนะฮะ
เต็มที่เลย
หมากัด อันพี่พูดไม่ได้หรอกเชื่อพี่สิ แม่ขอโทษนะวันนี้แม่ไม่ได้ใส่ฟันมาหรอครับ
เหมือนพี่ต้นเลย
มันดูก้าวร้าวไงพี่ไม่กล้าพูด
ไม่ได้ก้าวร้าวเขาเรียกว่าออกกระเซ้าเย้าแย่
แล้วแย่เหรอ
หยอกเอิญตามสไตล์คนรักกันนะแม่เนาะขอบคุณครับเนี่ย
เอ้าคุณแม่ฟันมาได้ไงเนี่ย
อุ้ย
ทักไม่ได้เลยใส่เลยเหรอ
นักมายากล ไปฉลามป่ะเนี่ยพันงอกไว้กัน อ๋อกินชมพู่ก็เลยถอดแม่กัดได้เหรอ อ๋อกินชมพู่ก็เลยลืมใส่
อ๋อแล้วลืม
แล้วทำไมไม่ใส่แต่กินชมพู่อ่ะแม่กัดถนัดเหรอ
กัดอ๋อถนัด
เอ้าอีตอนมีฟันไม่กัดไม่ถนัดตอนถอดกัดถนัดเขาบอก
เพราะเหงือกเขาแข็งแรงคุณแม่ใช้เหงือก
อ๋อเหรอ
ใช่
ดีเลยน่ารัก ไม่ชอบใจเขาเรียกว่าถามสารทุกข์สุขดิบไงว่าวันนี้ใส่ฟันมาเปล่า
อ๋อ
อย่างประโยคคนอื่นถามว่าเอ้ยเป็นไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากซ้ำคนอื่นไงเป็นไงใส่ฟันมาเปล่าอย่างงี้
อืม อ๋อ
เนี่ย
ดูดูสนิทสนม
ไม่ไม่ซ้ำใครไม่ซ้ำใครเนี่ย
เออ
น่ารักไม่ใส่แว่นด้วยเมื่อกี้ เออเคยเมาหัวทิ่มที่จันทบุรี
ทำไม จริงหรือเปล่า
เวทีมันสูงเวทีมันสูง
อ่า
อันนี้เวทีนะแกก็เดินมาอ๋อ ไอ้อันลูกฟึบเข้าไปอย่างงี้
เข้าไปข้างล่างเลยเหรอ
เออ
คุณแม่หลุดแล้วใช่ไหมตอนนั้น
จะมาให้รางวัลนักร้องไปให้น้ำเกลือแทน
อ๋อจะมาให้รางวัล คุณแม่ผมผมยอมรับผมยอมรับตรงๆนะตั้งแต่ผมเห็นคุณแม่มาที่ตามตามงานน้องนะผมไม่รู้ว่าคุณแม่แบบใส่ฟันปลอมนะ ฟันสวยนะแต่วันนี้ผมรู้แล้วแม่โทษไรอันนะ งานหน้าถ้าผมเจอถ้าผมแซวถือว่าไรอันเป็นคนบอกผมนะ
น่ารักคุณแม่
เออ
การทักทายแบบคนสนิทกันรักกันอะไรอย่างนี้ใช่ปะถ้าคนอ้าวสมมติคนนอกฟอร์มดี
รักกัน อ้าวสวัสดีครับสบายดีพี่กินข้าวหรือยังเนี่ย
สบายดีไหมเห็นไหม เอออะไรประมาณนี้ถ้าคนสนิทคนสนิทกันได้อ้าฟอร์ม
ปกติ อ่า
ใส่ฟันมาเปล่า
อ่ามันดูสนิทไงคุณแม่ แสดงว่าเขาใส่ใจชีวิตคุณแม่จริงๆ
ใช่